อันนี้เบิ่งของเราเด้อลูกตอนแผ่นดินไหวกูบอกว่ามึงอย่าเว้าดูบักสักว่าเออกูจะพูดทำไม <laughs> สอบเอาดิลูกบักอุเทนพร้อมจารีกูหนีเล่ากันนะมื้อนั้นเออหนีแหละครับพอดีเมียผมนี่เข้าไปนอนแล้วลูกพี่บักอุเทนพร้อมจารีจำได้ก็บักม่วงได้ครับเอาที่เทศได้บอกกระดาษทิชชู่ให้กูดูเสียลูกโอ้ยกูไปอยู่แม่ละกรุงเทพ <laughs> ผู้ใดมาตรวจเทนดอรอดเสรีโอ้ยกูไปอยู่แล้วมึงมาคนเดียวแล้วมาคนเดียวแล้วกูบ่มาเด้อเอากูไปทิมไปใส่ก้อนก็ได้เออกูลงกรุงเทพมื้อนั้นเด้อดอรอดเสรีสิมาตรวจเออบักซักก็เลยบอกเทศว่ามึงอย่าตกใจนะถ้าเรามาสอบบ่แล้วลูกสอบแมคโครรุ่นดูดฝีพายดูดฝีพายเออบักเคนบักเทศกูขอแล้วอะไรขึ้นไปมึงขอแล้วขึ้นเลยอันที่ว่าเนี่ยดูดกึบบักซักได้ถามว่าเป็นแม่เหล็กบ่มันบ่ได้เป็นแม่เหล็กหรือเป็นแม่เหล็กนี่แหละแต่ว่าเป็นแม่เหล็ก
มึงบ่เมื่อยหวะเอาบ่ซัก
เดี๋ยวคุยกับอีนกอำนวยเดมาลาเมียของเทนอยู่
นอนนอนนอน
<laughs> แล้วที่นี่บักซักก็เลยบอกว่าเอาจั่งซี้มึงไปเสนอเราเลยมื้อนั้นน่ะให้จ่อหูฝีพายจ่อหูแล้วล็อกล็อกจั่งซี้เอาใส่สลิงดึงเอาเข้าใจไปเอาเบิ่งพอซักจอพี่รูปจอแบบอยู่บริษัทไทยวัฒน์วิศวกรรมการทางซะก่อนรุ่นรุ่นนะรถรุ่นในรถต่ำกันนะสี่แยกกกกระเดาเก่าเออบักตายมึงเอาขึ้นมารถรถปีเขียวมึงเออล่ะโตโยต้าที่กูนอนเล่นกับซุมสูมีบักไก่บักตายพิจิตรกูเอิ้นว่าบักตายพิจิตรสักสามคนเออบักเทนสอบอยู่แม่นบ่บัดทีนี้มันเอียงมันกระเทเล่เลยเอียงล่มเลยล่มเลยว่าซั่นมึงขอเราขึ้นเลยบักอุเทนพรหมจารีครับดูดฝีพายเขาเจ้าเอิ้นแม่เหล็กรถตัวนี้มันเอียงครับนั่นแหละอยู่กรุงเทพกูจ้างกูบ่ไปอีพ่อเอ้ย